ฟุตบอลไทยลีก หนึ่งถึงสาม weekend ที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ คุณคงไม่อยากพลาดซีนาทีสุดท้ายที่เปลี่ยนทัศนคติทั้งเกม และการกลับก่อนตายที่น่าตื่นตาตื่นใจใช่ไหม แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือทำไมบางทีมยังคงไร้พ่ายได้อย่างไร และเกมไหนที่มีการทำประตูถึง แปด ประตูในเดียวกัน AIS PLAY มอบประสบการณ์การดูฟุตบอลไทยลีก หนึ่งถึงสาม ที่ครบวงจร โดยจัดให้คุณได้ดูไฮไลท์และรีรันเกมเต็มทุกคู่ผ่านแอปพลิเคชัน AIS PLAY ฟรีทุกเครือข่าย ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพบกับเกมที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความประหลาดใจที่ทำให้แฟนบอลต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ในลีกหนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายอย่างงดงาม หลังจากกลับมาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี สองถึงหนึ่ง ในเกมที่ต้องตามหลังก่อนแต่ก็สามารถกลับสถานการณ์ได้ในครึ่งหลังที่นี่คือจุดที่น่าสนใจ ทำไมบุรีรัมย์สามารถรักษาสถิติไร้พ่ายได้อย่างไร คุณคิดว่ามีทีมใดที่สามารถหยุดพวกเขาได้หรือไม่ ในลีกสองปัตตานี เอฟ ซี ก็ได้รับความสนใจเช่นกันหลังจากชนะบางกอก เอฟ ซี สองถึงหนึ่ง ในนาทีสุดท้ายของเกม ซึ่งเป็นชัยชนะนัดแรกในรอบ ห้า เกมหลังสุดแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมปัตตานีจึงสามารถกลับสถานการณ์ได้ในเวลาสุดท้าย คุณคิดว่านี่เป็นเรื่องของกลยุทธ์หรือความโชคดี ในลีกสามเราพบกับเกมที่น่าตื่นตาตื่นใจระหว่างสมุทรสาครซิตี้กับธนบุรียูไนเต็ดที่สมุทรสาครต้องตามหลังก่อนแต่ก็สามารถกลับสถานการณ์ได้ในครึ่งหลังและชนะ สองถึงหนึ่ง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือเกมระหว่างเมืองเลยยูไนเต็ดกับโคราชซิตี้ที่เมืองเลยชนะ แปดถึงศูนย์ ซึ่งเป็นสกอร์ที่สูงที่สุดของฟุตบอลไทยลีกสามในฤดูกาลนี้แต่คำถามคือทำไมเมืองเลยจึงสามารถชนะได้ง่ายถึงขนาดนั้น นี่คือเพียงส่วนหนึ่งของเกมที่น่าสนใจในฟุตบอลไทยลีก หนึ่งถึงสาม แต่ยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมายที่คุณไม่ควรพลาดคุณสามารถดูไฮไลท์และรีรันเกมเต็มทุกคู่ผ่านแอปพลิเคชัน AIS PLAY ได้ฟรีทุกเครือข่ายบนกล่อง AIS PLAY Box Smart ที วี Android ที วี Apple ที วี กล่อง สาม บี บี ดาวน์โหลด AIS PLAY ได้ที่ App Store และ Google Play Store คลิก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอ็ม ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ที เอล underscore s p l a y อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเกมที่คุณชื่นชอบในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้